สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> เมื่อชั่วโมงที่แล้วเนาะยังแบบว่าหิมะตกเยอะอยู่เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะหิมะก็เริ่มจะละลายแล้วค่ะ บีลงมาทิ้งขยะจากเพื่อนๆ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝาก โทนี่ come here Come ลงเอาขยะมาทิ้งนะคะ แล้วก็เลยมาเจอเครื่อง เอ่อ เครื่องมือนะคะ อันนี้เป็นเครื่องที่เขาเอาไว้ตัดไม้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องไถเล็กค่ะ เพราะว่ามันใกล้จะหน้าร้อนแล้วเนาะเพื่อนๆ เอามาไว้ไถดินนะคะ นี่แหละจ้ะ เมื่อสองสามวันก่อนแดดออกดีๆ ก็คิดว่ามันจะร้อนแล้วนะคะ ที่ไหนได้ ตอนนี้หิมะตกจ้ะ <laughs> อากาศหนาวมาก มาเร็ว มาทางนี้ค่ะคุณโทนี่มานี่ฮัปปี้ <laughs> ลิกไหนกินไม่ได้ลูก อะไรจ๊ะ ทำไมอ่ะ หิมะตกนะคะ อากาศหนาวเนาะ อากาศเย็นมากนะคะ ออกไปข้างนอกกันไม่ได้เลยนะคะ เลยอยู่แต่ในบ้าน ไหนลูก no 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 อึ๊บ เดี๋ยวก่อน อันนี้เธอกินไม่ได้ เพื่อนๆคะ นี่ เมื่อวานนี้นะคะ หัดทำเค้กกล้วยหอมค่ะ อร่อยมาก ครั้งแรกนะคะในการทำ รสชาติดีอร่อยมากเลยจ้ะ กินกับกาแฟ แฟนบีเมื่อวานนี้นะคะ ตอนที่ทำใหม่ๆเนาะ ทำเสร็จใหม่ๆ มันอุ่นๆ มันก็อร่อยดีนะคะ แบบมัน มัน มันหอมเนยนะคะ แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ แฟนบีทานกับกาแฟอ่ะ สามชิ้นอ่ะ เพื่อนๆคิดดูดิ <laughs> นี่นะคะ ทำมาถาดหนึ่ง ก็เหลือแค่นี้แหละเพื่อนๆ รสชาติดีอร่อยมาก ไม่แห้ง นุ่ม <laughs> ว่าไงจ๊ะ อืม หวาย หวาย โทนี่ก็เลยไม่ได้ออกข้างนอกนะคะ ไม่ได้วิ่งเลยเนาะ ไม่ได้ออกข้างนอก ไม่ได้วิ่งเลย อยู่แต่ในบ้านนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากค่ะเพื่อนๆ ออกไปไม่ได้ ทีแรกว่าถ้าเกิดอากาศดีๆอ่ะ บีจะพาไปเก็บกระเทียมป่าซะหน่อยไปหาดูนะคะ ว่ากระเทียมป่ามัน มัน มันขึ้นตรงไหนมั่งเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งมาอยู่ที่สเตอร์ซิ่งนะคะ แต่ว่า เออช่วงนี้นะคะ ก็พอเราบอกว่าเราอยากจะออกโทนี่ <laughs> พอเราบอกว่าเราอยากจะออกไปหากระเทียมป่าฝนก็ตก แล้วก็ถ้าไม่ฝนตกนะ ก็หิมะตกจ้ะเพื่อนๆอากาศหนาวมาก อืม อืม ถ้าไปก็จะไม่เอาโทนี่ไปนะคะ เพราะว่า โทนี่ กลัวเขาหายจากเพื่อนๆ เขาก็จะวิ่งไปทั่วเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าพอเราไปเจอกระเทียมป่าอย่างเงี้ยเราก็อยากเก็บใช่ไหมล่ะ ก็กลัวจะดูเขาไม่ดี กลัวเขาหนีนะเนี่ย จะหนีเที่ยวนะ ชอบนะวิ่งไปข้างนอก นะคะ ส่วนวันนี้ตอนนี้นะก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วนะ แฟนของบีก็ไป เอ่อ ในวีนนะคะ ไปซ่อมโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์มันตกลงมาแล้วหน้าจอมันแตกนะเพื่อนๆ เรามีโทรศัพท์เก่าอยู่นะ ที่แกซื้อให้บีถ่ายคลิปวิดีโอเมื่อก่อนนะคะ แต่ว่ามันเป็นยี่ห้อของ เอ่อ Redmi เนาะ แล้วก็จิกะไบต์ก็เยอะด้วยนะ แต่ว่าแกบอกว่าแกไม่ชอบนะ แกชอบของ ซัมซุง เนาะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ชอบเขาชอบเราเนาะ แกก็เลยเอาโทรศัพท์ไปซ่อม แกบอกว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันซ่อมได้ไหม ก็ยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่ <laughs> ว่าแกจะซ่อมโทรศัพท์ได้ไหม เอ้ย เอ้ย คอม คอม แฟนบีกลับมาแล้วนะคะ เสียงดัง ไม่รู้ว่าทำอะไร ไป ไปข้างล่างกัน So.
Grüß Gott.
Alles okay?
Ja.
Und wie geht es
Was?
Telefon?
Gar nicht. Neues. Display neu kostet fast zweihundert Euro.
Aha.
Und ein neues Handy von da kostet auch zweihundertfünfzig das nächste.
Mhm.
Aber Lukas hat mir eines von ihm gegeben.
Aha.
Das ist viel besser. Ähm, schauen wir mal.
อันนี้นะคะก็คือเครื่องที่เราทำความร้อนนะคะ หรือว่าเครื่องไฮซุงนะเพื่อนๆ เอ่อ เครื่องนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับไม้นะคะ เนี่ยไม้แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการแบบเผาไหม้เนาะ มันก็จะมีถ่านมีอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องคอยทำความสะอาดค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากด้วย เพราะว่าเราจะต้องมาเติมฟืนนะคะ สามครั้งต่อหนึ่งวันค่ะ อากาศหนาวมากเพื่อนๆ อโศมันไม่มีมันหมดจ้ะ ว่าจะเอ่อ จะพาเพื่อนๆมาดูเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> มันหมดค่ะ แฟนบีใช้หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ทำความอุ่นเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆ อ๋อโซ่ โอเค อ่าแฟนบีใส่ไปแล้วนะคะ บีก็ว่าอยู่มันหมดแล้วบีจะเอาที่ไหนให้เพื่อนๆดู <laughs> ตั้งเก <laughs> คือว่าเครื่องนี้นะ มันก็เป็นเครื่อง เอ่อเขาเรียกอะไร เครื่องทำความ ความร้อนเหมือนกันนะคะ เป็นแบบเครื่องไฮซุงนะเพื่อนๆ แต่อันเนี้ยมันเป็นใช้เป็นไม้อัดเม็ดนะคะ นี่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ แต่เครื่องนี้มันค่อนข้างที่จะสะดวก เพราะว่ามันใส่ทีเดียวนะคะ มันก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะ คือเขาจะทำงานร่วมกันนะเพื่อนๆ เครื่องนี้กับเครื่องนู้นนะคะ นี่แหละนะเพื่อนๆ ความลำบากของคนที่อยู่เมืองหนาวนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อบอุ่นเนาะ ก็ ก็แย่นะคะ ถ้าอากาศหนาวๆ <laughs> แฟนบีก็ค่อนข้างที่จะห่วงตอนเช้าอย่างเงี้ยตื่นนอนมา อันดับแรกที่แฟนบีจะมาทำนะคะ แฟนบีก็จะต้องลงมาดูเครื่องไฮซุงก่อน เนี่ยค่ะที่บีบอกว่าเครื่องนี้เขาจะทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะมีหน้าจอขึ้นมานะคะ เขาก็จะบอกว่าใช้ไม้หรือว่าใช้เอ่อตัวนู้นเขาเรียกว่าเบลเลตนะ นี่แหละค่ะ แต่ว่าช่วงนี้แฟนของบีก็จะพยายามใช้ไม้เก่าที่อยู่ในบ้านข้างนอกนะคะ ที่เป็นหลังเล็กๆอะค่ะ จะเอ่อ จะใช้ให้หมดค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะเคลียร์นะคะ ช่วงนี้ก็เลยจะค่อนข้างที่จะยุ่งยากหน่อย คือจะต้องมาเติมฟืนบ่อยๆนะคะ อัน อันนู้นน่ะ เครื่องนู้นน่ะ ที่เป็นไม้อัดเม็ดนะคะ ที่เขาเรียกว่าเบลเลตนั่นแหละเพื่อนๆ เขาก็จะใส่แค่ครั้งเดียวนะคะ ก็เหมือนเตาฟืน เหมือนเตาฟืนนี่แหละค่ะเพื่อนๆดู <laughs> ใส่ลงไปนะคะ เอาฟืนใส่ลงไปตรงนี้ แล้วก็จุดไฟนะคะ ความร้อนมันก็จะส่งไปตามท่อนะเพื่อนๆ
Es ist gut, muss man nichts wegbringen. Alles, was brennt, kann man verheizen.
อยู่ คือถังใหญ่ๆตรงนั้นน่ะเป็นถังน้ำนะคะ ถังน้ำร้อนนะเพื่อนๆ พอมันได้น้ำร้อนใช่ไหม เขาก็จะส่งไปตามท่อนะคะ แล้วตรงเครื่องไฮซุงอ่ะ มันก็จะปล่อยความอุ่นออกมานะคะ <laughs>
Jetzt helfen wir mal ein bisschen, dass es schneller geht, weißt du. Ist schon kalt gewesen oben.
อืมหน่อย
Okay, jetzt hat's nicht mehr.
Ach so. Ich, ich glaube gerade.
Ja, ja.
แฟนวีก็จะเผาตัวนี้ช่วยนะคะ ให้มันเร็ว โทนี่อังเหรอ
Naja.
<laughs>
Das ist
เมื่อก่อนนี้นะคะที่เรามาเนาะเราก็ยังไม่แบบเรียนรู้นะคะ เครื่องทำความร้อนน่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้บางทีมันก็หนาวนะคะ ไฮซุงมันไม่ทำงานค่ะ แต่ว่าตอนนี้พากันแบบค่อนข้างที่จะแบบเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวได้แล้ว ตรงนี้นะคะก็จะอุ่นมากๆเลยนะ เดี๋ยววีจะให้ดูตรง นี่นะคะ นี่เครื่องทำไฮซุงนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นเครื่องทำความร้อนนะคะ มันก็จะมีเบอร์บอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะร้อนมากนะคะนี่ ร้อนนะคะอุ่น โทนี่กลัวเสียงดังครับ <laughs> ว่าไงลูกหืมเมล็ดผักนะคะที่บีเพาะไว้นะเพื่อนๆตอนนี้มันก็งอกแล้วนะนี่ เดี๋ยวบีนะคะจะเอามาใส่ดินแล้วก็ใส่รังไข่ไว้จ้ะ นี่นะเพื่อนๆ เราก็แยกนะคะ ใส่ถาดไข่ไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาย้าย วันนี้ก็ฝากไว้ที่ <laughs> ห้อง เครื่องมือก่อนนะคะ
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.